สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปสอยมะละกอ ไปทำแกงอ่อมมะละกอนะคะ เก็บแมงลักก่อนค่ะ เอารอบๆสวนนี่แหละค่ะ เอาไปใส่แกงอ่อมของเรา ปึ๊บ พอแล้วค่ะ ได้มาแล้วมะละกอ ได้มะละกอสุกมาด้วยลูกนึงค่ะ เดี๋ยวเราไปปอกเปลือกก่อน มะละกอหั่นเสร็จแล้วเราก็มาทำเครื่องแกงเลยค่ะ มีตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริก กะปิ เกลือนิดหน่อยค่ะ โขลกกันเลย พริกลงไป ใส่เกลือค่ะ เสร็จแล้วค่ะน้ำพริกแกงอ่อมของเรา เรามาแกงกันเลยค่ะเอาน้ำใส่กระทะนะคะนิดหน่อย นี่นะคะ แล้วก็ใส่น้ำพริกแกงของเราลงไปเลยค่ะ คั่วให้น้ำพริกแกงสุกก่อน น้ำพริกแกงเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ เราก็ใส่ไก่ค่ะอันนี้เป็นสะโพกติดน่องนะคะ สับ ชิ้นที่เราต้องการเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะจนไก่สุก ไก่เราเริ่มสุกเราก็เติมน้ำลงไปนะคะ รอเดือดค่ะ น้ำแกงเราเดือดแล้วเราก็ใส่มะละกอเลยนะคะ เต็มกระทะเลย เราปรุงเครื่องตอนนี้เลยนะคะ ใส่ผงชูรสค่ะ น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาค่ะ ใส่เกลืออีกนิดหน่อย นี่นะคะ รอเดือดอีกครั้งค่ะ มะละกอเราสุกแล้วนะคะ ก็ใส่นี่ค่ะข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วไปหนึ่งช้อน แล้วก็โรยผักเราลงไปเลยค่ะ มีใบแมงลักนะคะ กับต้นหอมค่ะ เสร็จแล้ว อ่อมไก่ใส่มะละกอของเรา ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบฝากกดติดตามและกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหมูในอวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ